สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดู ID ตลาดน้ำอัมพวาของพี่แตงกวานะ ย้ำเลยว่าเป็นของพี่แตงกวานะคะ เป็น ID ตลาดน้ำอัมพวานะคะ แบบในเกมซากุระ เดี๋ยวเราไปดูเลข ID กันเลยนะคะ กดไปอันนี้เลยค่ะ ID นะคะเดี๋ยวเราจะ พิมพ์ ID ตรงนี้ใช่ไหมโอเค ID 5เดี๋ยวกันเดี๋ยวก็เข้าก่อน 5016999666107 8นี่เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็อุ๊ยเอาทำไมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ 5016299966107 8นะคะ แล้วก็เรียบร้อยก็โอเค นี่เราก็จะเข้านี่ค่ะ นี่ไงตลาดน้ำอัมพวา Lovely นะคะ Lovely ซากุระปะ Lovely ซากุระเออถูกแล้วไม่ได้อ่านเนี่ย แล้วก็เราต้องรอให้เขาโหลดได้เสร็จก่อนนี่ เรามาดูกันนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนก็คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ก็เราแบบเขาสร้างแบบเยอะมากเลยนะพี่ปอสร้างแบบอลังการมากเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่น่าจะอยู่แถวแถวริมบ้านนี่แหละนะเพราะเราจำได้ว่าพี่ปอสร้างตรงบ้านแถวบ้านเฮ้ยหรือว่าจะอยู่ในนั้นผมไม่ใช่หรอก500ไมล์นู่นนะ อีกเราก็บินไปเลยนะทุกคน โอ้โหอีกนิดเดียวค่ะ เราจะได้ไปดูตลาดน้ำอัมพวาของพี่แตงกวากันเร็วนะคะ ทำไมมันอยู่ไกลพ้นจัง เออจะเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ปื๊ดปื๊ดไปเลย แบบบินมั่วเลยนะ ต้องอยู่ที่ไหนสักที่แหละ เออนี่ไง พี่แตงกวาทำเก่งมากเลยอะดูดิ ลองลงไปที่น้ำต้องว่ายเอาไม่ได้ว่ายนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปแล้วเขาก็จะมีคนแต่นี้เขาไม่ได้มีคนนะคะ เพราะเราไม่ได้เอาคนเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะนี่ ตลาดน้ำอัมพวาแม่กลองนะคะ ก็คือเป็นปลาทูแม่กลองด้วยแหละก็เขาก็จะมีปลาทูขายปลาทูแม่กลองขายเพราะเราก็เคยไปแล้วนะคะ เคยไป2-3ครั้งแล้วนะก็คือไปเอาน้ำตาลอัมพวานะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวด้วยเลยนะก็เคยไปหลายครั้งแล้วแล้วก็เลยไปทะเลด้วยนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ ตลาดก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ใครเคยไปเราบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เราเคยไปหลายครั้งแหละ แต่แบบ ถ้าถามว่าช่วงเนี้ยคนเยอะไหม เยอะมากแต่บอกแม่คุณแม่เคยบอกว่าไม่ก่อนนะคะ ตอนสมัยก่อนคนเยอะกว่านี้มาก เพราะว่าพอมีโควิดคนแบบค่อนข้างจะแบบอันนี้นิดนึงนะแบบไม่ค่อยมีละความจริงมีเยอะกว่านี้อีกแบบเยอะมากๆมากๆเลย เดี๋ยวแบบเราจะเดี๋ยวพาดูเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรูปภาพที่เราไปเที่ยวกันก็จะพาไปดูทะเลด้วยนะคะ ที่เราไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ก็เคยไปหลายรอบแล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปครั้งเดียวส่วนอีกสองสามครั้งก็คือไม่ถ่ายเล่นๆอย่างเดียว นี่แต่อากาศตอนเช้าหนาวมากเลยนะ ที่พักก็เยอะนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมแต่ช่วงเนี้ยแบบสมัยเนี้ยเขาไม่ค่อยมีเรืออย่างเงี้ยแล้วนะ มีน้อยมากทุกคนมีน้อยมากจริงๆมีสองสามลำนะ แต่ถ้าถามว่ามีเรือให้เราแบบขี่ไปทัวร์ไหมมีอย่างนั้นมีแน่นอนค่ะ ก็มีนะคะอย่างนั้นมีเราก็เคยไปขี่ที่เรือแล้วแต่ไม่รู้จำได้ว่าถ่ายรูปหรือเปล่าไม่ได้ถ่ายกลัว แท็บเล็ตตกน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายดีค่ะก็เลยไม่ถ่ายกันนะคะ เคยอยู่แบบมีแบบนั่งเรือสนุกมากๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคราวอื่นถ้าเราไปอีกเราจะพาถ่ายคลิปพาทุกคนไปดูนะคะ แต่ น่าจะไม่ได้ทีเดียวรวดอะเพราะมันค่อนข้างนานนะ อาจจะหลายๆ EP นะ แต่สนุกสนุกมาก เดินตลาดทีนะคะ ของเยอะมากเลยนะ จริงๆ แล้วก็มีวัดด้วยก็คือคุณพ่ออะ ไปประจำนะวัดนี้ถ้าเกิดไปที่ตลาดน้ำอัมพวาทีไรก็ต้องไปวัดนะคะ แต่ก็เป็นครั้งหนึ่งที่แบบขี่ออกไปวัดนั่นมันก็ง่ายกว่าขับรถไปนะแล้วก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะคะ แต่ข้อเสียคือยุงเยอะ เราก็ใส่กางเกงขายาวก็ดีไงน้องแบบน้องใส่กระโปรงโคตรคันเลย แล้วก็คือ เรือเขาจะแบบมีชื่อใช่ไหมแล้วเราก็จำชื่อไม่ได้ ยังดีนะคะ มีอาพี่เขานะคะ ก็คือไปกับคุณพ่อคุณแม่แหละ นะคะ ก็คือมีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาจำได้เขาก็แบบจำได้ว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงพี่สีอะไรเราก็จำไม่ได้เลย เพราะสนุกมาก ก็แบบก็โอเคนะไปอ่ะ วัดก็ดีหมดเลยนะคะ ดีไปหมด ก็คือแบบมันพูดไม่ออกถูกจริงๆว่ามันยังไงอะทุกคนต้องไปลองไปเองนะ ทุกคนก็ลองไปดูได้นะคะ ก็ดีเลยนะคะ นี่เราจะปลอมตัวเป็นแม่ค้าก่อน แม่ค้าทำไมชุดนี้ดูอ้วนจริงๆอะ พุงปุดออกมาเลยอะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แบบความจริงคงไม่ขายเค้กกันหรอกนะ นี่ก็พี่แตงกวาสร้างก็สวยนะคะ แล้วก็สร้างได้เหมือนจริงสุดๆเลย แต่ ส่วนใหญ่ริมนั้นอ่ะ เขาจะไม่มีที่พักไม่มีบ้านคนอย่างเงี้ยนะ เขาจะเป็นบ้านแหละแต่เขาจะเป็นที่พักมากกว่าเป็นโรงแรมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ บอกเลยถ้าใครไปนะคะ แนะนำเลยว่าทุกคนนะคะต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน ที่มันจะเป็นทางเดินของอัมพวา มันจะมีสองฝั่งซ้ายกับขวาเราจำไม่ได้ว่าฝั่งไหน มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนเข้าแบบรุมๆเยอะๆอะทนต่อแถวซะหน่อยอร่อยมาก แล้วก็มันก็จะมีร้านติ่มซำด้วยนะทุกคนลองไปแวะกินดูอร่อยที่สุดเลย เราแบบไปทีไรต้องกินทุกทีนะคะ มันอร่อยมากๆจริงๆ แบบมันอร่อยแบบสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูรูปที่เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราไปเที่ยวกันมา ก็จะมีวงมีวัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ เราพาไปดูตอนไปอัมพวาก็ อันนี้เป็นตรงสะพานอัมพวาทุกคนก็จะเป็นกินไอติมหลอดกัน เดินไปนะคะ คนเยอะเห็นไหมบอกแล้วคนเยอะมาก คนเยอะมากเลย เป็นเล่นน้ำทะเล โดนคลื่นแบบแรงมาก เราจะเล่าเรื่องให้ฟังตอนนั้นใช่ไหม เราอะไม่ได้ถ่ายรูปไปนะ มันฮาสุดๆอะเนี่ย คือคลื่นอย่างนี้เลยคลื่นใหญ่ๆแบบจะมีหลายๆรอบใช่ไหมเราอย่างเงี้ย เราก็แบบล้ม แล้วเราก็นึกว่าเราจมน้ำเพราะว่าเราอยู่ใต้น้ำใต้คลื่นแล้วแบบเราก็แบบตั้งสติได้แบบ แล้วก็สมัครน้ำแล้วก็กลืนน้ำเกลือไปเยอะมากน้ำทะเลเนี่ย แล้วก็ ผุดขึ้นมาจากน้ำแม่ก็แบบแม่ก็ยังงงเลยนะว่า หายไปไหนก็แบบตกใจมาก แล้วก็ไปเล่นน้ำต่อนะ นี่ไปกินอาหารเช้านะคะ ก็ตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมีเป็นไงนะเขาก็จะแบบเป็น ร้านแบบอันนี้มากกว่า ก็คือเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่กินกัน ก็ไม่ไรหรอกนะคะ ก็แต่สนุกนะ ลองไปกันดูสนุกจริงๆนะทุกคนมันสนุกมาก วันนี้ก็ไปตลาด ดำเนินสะดวกก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ นี่มีโอ่งเลย แต่คนไม่ค่อยเยอะเท่าอัมพวานะ นี่ไปถ่ายรูปกันมานะคะ อันนี้ไปวัดนะคะ ก่อนกลับก็ต้องไปวัดสักหน่อยไปถ่ายรูปกัน นี่ไปถ่ายรูปกันสักหน่อย <laughs> รูปนี้แบบตอนแรกว่าจะลบแต่แบบคิดอีกทีไม่ลบดีกว่า <laughs> ตลกสุดละ อันนี้แบบไปถ่ายรูปกันมาก่อนจะกลับ นะคะ ก็ไปได้หลายรอบแล้วแหละทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย